สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับช่องแพนด้าโซเฟียแฟมิลี่อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเรียนรู้มาดูวิธีการซ่อมเครื่อง ถางหญ้านะครับ ปัญหาที่เราพบบ่อยในเครื่องถางหญ้าอีกหนึ่งปัญหานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เครื่องถางหญ้า เวลาเราใช้ไปเก่าๆนะครับใบพัดมันจะหมุนแบบนี้ครับซึ่งอันตรายมากนะครับ เพราะว่าเวลาเราเดินเครื่องติดนะครับเครื่องนี้จะใบพัดนี้จะหมุนเร็วมากเลยแล้วมันจะแกว่งแบบนี้ครับอันตรายมากเลยถ้าเกิดมันหลุดออกมาได้เนี่ยก็ ก็ อาจจะเป็นอันตรายต่อขาต่ออะไรประมาณนี้นะครับเอาไหม เริ่มแรกเราขันใบพัดออกก่อนเลยครับ ขันใบพัดออกก่อนเพื่อจะดูว่า ปัญหาเกิดขึ้นจากอะไรครับ อันตรายมากเลยครับ เรามาตรวจดูครับ ไอ้ตัวนี้ออกครับ เพื่อจะดูว่าข้างในมันเป็นอะไร สองตัวครับไขมันหลวมเลย ดูครับท่านผู้ชม ปัญหามันเกิดจากตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เกิดมาจาก แท่งแกนอลูมิเนียมตัวนี้ครับ มัน ชำรุด คือที่จริงรูมันต้องเป็น รูเท่าน็อตตัวนี้นะครับรูของมันเดิมๆนะครับ นี่ครับน็อตตัวนี้จะใช้ยึดตัวนี้ไว้ นี้พอเราใช้ไปใช้ไปเกิดมีการกระทบ กระทบกระทั่งอะไรบางอย่าง ของแข็งครับมันทำให้เยินไปเยินไปเรื่อยๆจนเกิดแผลแบบนี้ครับเดี๋ยวเรามาทำการแก้ไขกันเลย วิธีแก้ก็คือให้เราเจาะรูใหม่เลยครับ เจาะเข้าไปก่อนครับ ตำแหน่งนี้นะครับให้ให้ให้เราหลีกเลี่ยงแผลเก่ามาก็คือให้ให้เราเจาะตำแหน่งใหม่ครับ ใส่เข้าไปให้สุดครับ ค่อยๆเจาะนะครับ ครับพอเราเจาะรูได้ ความกว้างก็ ใกล้เคียงกับน็อตนี้นะครับเราก็เอาน็อตใส่เข้าไป ทดสอบครับว่าได้หรือยัง ครับ ให้รูมันพอดีกับน็อตเลยครับมันจะได้พอดี ถ้าเราหลวมไปเดี๋ยวมันก็จะสั่นคลอนอีกนะครับพอสั่นคลอน เนื้ออลูมิเนียมตัวนี้มันจะนิ่มครับแล้วก็รูมันจะขยายไปอีก มันจะทำให้ใบพัดแกว่งไปแกว่งมาได้อีกนะครับเจาะให้มันพอดีไว้ก่อน แล้วเราสวมหัวเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วขันน็อตให้แน่นครับ วิธีการคือขันให้พอตึงๆมือนะครับอย่าให้แน่นจน เกลียวมันเสียไปนะครับ ถ้าเราขันแน่นแน่นจนเกลียวเสียมันจะ ไม่กระชับครับ เอาให้พอตึงๆมือ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เช่นกันครับ ขันแน่นๆเลยนะครับ ตัวนี้เอาให้แน่นเลย ครับ พอเราแน่นแล้วก็ ประกอบใบพัดได้เลยครับ ครับให้พอตึงๆมือ พอเราประกอบใบพัดแล้วเราต้องมาปรับตัวนี้ด้วยครับ เพราะว่าเมื่อกี้รูมันเปลี่ยนตำแหน่งเราได้หมุนแกนเปลี่ยนตำแหน่งแล้ว ตัวนี้เราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนมันด้วยครับให้ให้มันอยู่แนวเดียวกับใบพัดนะครับตอนนี้เห็นไหมครับ ตอนนี้อันนี้อยู่ด้านอยู่ด้านล่างครับใบพัดเงยหน้า ใบพัดชี้มาข้างบนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้อย่าเพิ่งขัดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาปรับตัวนี้อีกเช่นกันครับ ตัวมือจับนี่ครับเราก็ต้องปรับให้อยู่ ให้อยู่แนวขนานเดียวกับตัวใบพัดนะครับ ไอ้ตัวนี้ออกเลยสองตัวครับไอ้รวมๆไว้ก่อนครับ ที่เราต้องปรับมันเพราะว่าเมื่อกี้เราเปลี่ยนตำแหน่งรูยึด ของแกนครับแกนอลูมิเนียมนี้เราเปลี่ยนแกนอลูมิเนียมนี้เราเปลี่ยนตำแหน่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับเปลี่ยน ตัวจับด้วยครับเพื่อให้มันเป็น แนวที่เราสามารถถางได้นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ ใบพัดนี้นะครับ มันต้องต้องเป็นแบบนี้นะครับเราก็ปรับตัวนี้มาเลยนะครับเป็นแนวเดียวกันแล้วตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ นะครับ ปรับให้มันอยู่อยู่แนวแนวแนวขนานกันทั้งหมดดูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแนวขนานตรงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแนวตรงนะครับ ส่วนใบพัดก็จะต้องเป็นแนวนี้นะครับเวลาเราใช้งานจริงมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พอเราได้แนวขนานทั้ง สามตัวแล้วครับหนึ่งสองสาม ขันแน่นได้เลยครับ เราได้แนวขนานแล้วนะครับ ขันให้แน่นเลยครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต้องเอาไว้แน่นเลยนะครับมือจับ ตัวยึดมือจับ ครับ เรามาดูแนวขนานกันใหม่นะครับ เมื่อเราขันแน่นทุกตัวแล้วนะครับนะครับ แนวขนานมันจะได้ได้กันเลยนะครับ แล้วเรามาดูตัวนี้ครับ เรามาดูที่หัวมันว่า มันจะ กระดิกสั่นได้เหมือนตอนที่ที่เรายังไม่เจาะรูเปลี่ยนรูใหม่นะครับเห็นไหมครับพอเราทำการแก้ไขซ่อมแซมของมัน มันก็จะแน่นเห็นไหมครับ ครับแน่นเลยครับ ไม่บิด นะครับ นี่ก็คือเป็นการแก้ไขปัญหาที่เราเจอพบบ่อยใน เครื่องถางหญ้าเก่าครับหัวตัวนี้มันชอบอ่า สั่นคลอนเนื่องจากใช้งานมาเยอะเวลามันไปกระทบกระทั่งกับลูกหินหรือว่าวัตถุที่แข็งต่างๆทำให้มันค่อยๆสึกหรอไปนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือให้เจาะอลูมิเนียมตัวนี้เปลี่ยนตำแหน่งรูใหม่นะครับอย่าเพิ่งไปซื้อมาใหม่แล้วก็ เอามาเปลี่ยนครับเพราะว่าตัวเก่ามันยังใช้ได้ครับมันยังมีตำแหน่งที่สามารถเจาะรูตัวนี้ครับ ยังมีตำแหน่งที่สามารถเจาะรูตัวนี้ได้ครับก็คือแค่เราหมุนแกนครับ ว่ารูเก่า สมมติว่ารูเก่าอยู่ตรงนี้นะครับแล้วรูเก่ามันเสียไปแค่เราหมุนแกนครับเจาะเพิ่มตรงนี้ มันก็ใช้ได้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน แท่งแกนอลูมิเนียมนี้ทั้งแท่งนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือเป็นการซ่อมแซมแก้ไขปัญหา ง่ายๆแบบเบสิกนะครับโดยที่ว่าใช้แค่สว่าน ในการเจาะรู แล้วก็ เปลี่ยนตำแหน่งเท่านั้นเองครับผมคิดว่าไม่ยากนะครับ คลิปนี้ผมก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆในคลิปต่อๆไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านสวัสดีครับ